สำหรับถัดไปนะคะก็จะเป็นขั้นตอนที่ 4 แล้วนะคะ เรามาถึงขั้นตอนที่ 4 ในเรื่องของการที่เราจะนำรายการที่เราวิเคราะห์รายการค้านั้นไปบันทึกบัญชีนะคะ ซึ่งเราจะต้องทำแบบฟอร์มนะคะ หรือว่าจัดทำแบบฟอร์มที่เรียกว่าสมุดรายวันนะคะ ซึ่งสมุดรายวันก็จะเป็นสมุดที่เราบันทึกรายการเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตามลำดับก่อนหลังนะคะ เพราะนั้นสมุดรายวันนี้ก็จะมีส่วนประกอบก็คือมีช่องของวันที่นะคะ มีช่องของรายการ เลขที่บัญชีนะคะ แล้วก็มีด้านเดบิตกับเครดิตนะคะ เราจะนำรายการที่เราวิเคราะห์เมื่อกี้ค่ะ มาบันทึกในรายการของสมุดรายวันทั่วไปนะคะ เพราะนั้นหลักการบันทึกทำยังไงบ้างนะคะ หลักการบันทึกก็คือถ้าเราวิเคราะห์แล้วพบว่าสินทรัพย์เพิ่มนะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราวิเคราะห์ว่าสินทรัพย์เพิ่ม เราก็จะเดบิตมันค่ะ ขณะเดียวกันถ้าเราวิเคราะห์ว่ารายการนั้นสินทรัพย์ลดลง เราก็จะบันทึกด้านเครดิตนะคะ ส่วนของหนี้สินล่ะคะ ถ้าหนี้สินเพิ่มขึ้นเราจะบันทึกด้านเครดิต แต่ถ้าหนี้สินลดลงจะบันทึกด้านเดบิตนะคะหนี้สินกับทุนจะไปเหมือนกันนะคะ เพราะนั้นเวลาเพิ่มเพิ่มด้านเครดิต แล้วเวลาลดลงลดลงด้านเดบิตนะคะ รวมถึงบัญชีหมวดถัดไปก็คือหมวดที่4นะคะ ก็คือเรื่องของรายได้ รายได้เวลามันเพิ่มขึ้นนะคะ หรือว่ามันเกิดรายได้ขึ้นเนี่ย มันจะอยู่ด้านเครดิตนะคะ แล้วก็ตัวค่าใช้จ่ายนะคะ เวลามันเกิดค่าใช้จ่ายขึ้นนะคะ บัญชีเราเกิดค่าใช้จ่ายขึ้น ก็จะอยู่ด้านเดบิตนะคะ นี่คือหลักการบันทึกเมื่อเราวิเคราะห์รายการค้าได้แล้วนะคะ เพราะนั้นเรามาดูตัวอย่างว่าเมื่อเราวิเคราะห์รายการค้านะคะ เราจะมาบันทึกบัญชียังไงนะคะ ตัวอย่างของการบันทึกนะคะก็คือเช่นนำเงินสด 100,000 บาท รถยนต์ 200,000 บาทมาลงทุน รายการนี้เราวิเคราะห์ได้ยังไงคะ เงินสดเพิ่มขึ้นก็คือตัวเงินสดอยู่ในส่วนของสินทรัพย์ใช่ไหมคะ รถยนต์ก็คืออยู่ในส่วนของสินทรัพย์เช่นเดียวกัน สินทรัพย์เพิ่ม 100,000 รถยนต์เป็นสินทรัพย์เพิ่ม 200,000 นะคะ แล้วก็กระทบกับบัญชีทุนนะคะ ดังนั้นการที่จะบันทึกบัญชีเราก็จะเดบิตเงินสด เดบิตรถยนต์ แล้วก็ไปเครดิตบัญชีทุนนะคะ เพราะนั้นเดบิตเงินสด 100,000 รถยนต์ 200,000 บัญชีทุน 300,000 บาทนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของการบันทึกบัญชี หรืออีกรายการหนึ่งค่ะ เราซื้อรถยนต์ 500,000 จากเมื่อกี้ที่เราวิเคราะห์รายการค้าใช่ไหมคะ ซื้อรถยนต์ 500,000 แล้วเราชำระเงินสดบางส่วนไป 200,000 บาท ที่เหลือจะชำระใน 3 เดือนข้างหน้า เพราะนั้นรายการก็คือเราจะวิเคราะห์ได้ว่ารถยนต์เป็นสินทรัพย์ที่เพิ่มขึ้นนะคะ เราก็จะเดบิตรถยนต์ ขณะเดียวกันนะคะ ตัวเงินสดเพราะเราจ่ายออกไปนะคะ เงินสดเป็นสินทรัพย์ สินทรัพย์ลดลงนะคะ อยู่ทางด้านเครดิต 200,000 แล้วก็มีบัญชีเจ้าหนี้ ซึ่งเกิดขึ้นเนื่องจากการที่เราจะชำระภายใน 3 เดือนข้างหน้า นะคะก็คือหนี้สินเพิ่มด้านเครดิตอีก 300,000 บาท ดังนั้นจะเห็นได้ว่าทุกครั้งที่บันทึกบัญชี2ข้างตัวเลขจะเท่ากันเสมอจากข้อนี้ก็คือเราจะมีบัญชีด้านเดบิต 500,000 มีบัญชีด้านเครดิต 500,000 เช่นเดียวกันนะคะเพราะนั้นตัวอย่างของการบันทึกก็จะอยู่ในตารางนี้เลยนะคะ จากนั้นเมื่อเราบันทึกรายการเสร็จปุ๊บนะคะรายการที่เกิดขึ้นในแต่ละรายการนั้นเราจะต้องมาจัดหมวดหมู่ค่ะที่เราเรียกว่าการจัดทำบัญชีแยกประเภทนะคะการจัดทำบัญชีแยกประเภทรายการนี้ทำยังไงนะคะเราจะต้องมีแบบฟอร์มในเรื่องของบัญชีแยกประเภทซะก่อนนะคะก็จะมีชื่อบัญชีนะคะแล้วก็แบ่งออกเป็น2ข้างนะคะที่เราเรียกว่าบัญชีในลักษณะของตัว T นะคะก็คือด้านซ้ายจะเป็นด้านเดบิตด้านขวาจะเป็นด้านเครดิตนะคะเพราะนั้นหน้าตาของมันด้านซ้ายก็จะเหมือนกับด้านขวาเลยก็คือมีช่องของวันที่รายการหน้าบัญชีนะคะฝั่งซ้ายก็จะเรียกว่าเดบิตส่วนฝั่งขวามือก็จะเรียกว่าเครดิตนั่นเองนะคะ เพราะนั้นจากตัวอย่างเมื่อกี้เมื่อเราบันทึกรายวัน1รายการค้านะคะเราก็จะไป เอารายการนี้เราเรียกว่าผ่านไปบัญชีแยกประเภทนะคะผ่านยังไงก็คือเมื่อเราเดบิตเงินสดเครดิตทุนในบัญชีรายวันนะคะการผ่านรายการไปเราก็ไปทำบัญชีแยกประเภทก็คือบัญชีเงินสดนะคะให้เขียนจำนวนเงินก่อนเลยค่ะก็คือ 50,000 บาทนะคะจำนวนเงิน 50,000 บาทเนี่ยใส่ด้านเดบิตนะคะวันที่ที่เราบันทึกรายการก็คือวันที่1มิถุนายนนะคะใส่จำนวนเงินและก็วันที่ก่อนหลังจากนั้นให้เอาบัญชีที่อยู่ตรงกันข้ามนะคะบัญชีที่อยู่ตรงกันข้ามตัวเงินสดก็คือบัญชีทุนนางหนึ่งนะคะก็มาเขียนในช่องรายการว่าทุนนางหนึ่ง นะคะนี่คือบัญชีแยกประเภทจากการที่เราผ่านรายการจากสมุดรายวันมาบัญชีแยกประเภทนะคะ เราจะทำซ้ำๆแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะเพราะฉะนั้นบัญชีทุนนางหนึ่งก็เหมือนกันเรามียอดด้านเครดิต 50,000 บาทนะคะดังนั้นก็เอาจำนวนเงินไปใส่ก่อนเลยค่ะ 50,000 บาท วันที่ก็คือวันที่1มิถุนา ชื่อบัญชีตรงกันข้ามกับทุนนางหนึ่งก็คือบัญชีเงินสดนะคะเพราะนั้นตัวรายการแยกประเภทของ1รายวันนะคะ1รายวันก็จะเสร็จสิ้นตามนี้นะคะ ต่อมานะคะเมื่อเราได้แยกประเภทแล้วเราทำบัญชีแยกประเภทครบทุกรายการแล้วนะคะขั้นตอนต่อไปเราก็จะรวบรวมบัญชีแยกประเภทนั้นมาจัดทำงบทดลองนะคะ เพราะฉะนั้นตัวเลขการหาบัญชีแยกประเภทนะคะเราจะต้องหาว่ายอดคงเหลือนะคะมันมียอดเท่าไหร่นะคะแล้วเราก็มาจัดทำงบทดลองซึ่งงบทดลองตรงนี้หน้าตาก็จะเป็นแบบฟอร์มตามนี้นะคะก็จะมีหัวของกิจการนะคะเราชื่อกิจการอะไร มีคำว่างบทดลองนะคะณวันที่เท่าไหร่นะคะมีช่องของชื่อบัญชีเลขที่บัญชีนะคะช่องด้านเดบิตแล้วก็เครดิตนะคะตัวนี้จะเป็นการรวมตัวเลขจากบัญชีแยกประเภทนะคะมาใส่ในงบทดลองนะคะ เมื่อเราทำงบทดลองเสร็จแล้วการที่เราจะตรวจสอบว่าเอ๊ะเราทำบัญชีถูกต้องไหมนะคะสิ่งที่เราจะทราบได้ก็คือเมื่อเรารวมตัวเลขทุกตัวลงมานะคะก็จะพบว่าบัญชี2ด้านต้องเท่ากันเสมอนั่นก็คือด้านเดบิตจะต้องได้เท่ากับด้านเครดิตนะคะจะต้องได้เท่ากันเลยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าไม่เท่ากันทำไงคะก็จะไปสู่ขั้นตอนที่7หากไม่เท่ากันนะคะเราก็ต้องมาตรวจสอบข้อผิดพลาดว่ามันเกิดจากกระบวนการอะไรบ้าง 1. สิ่งที่เกิดขึ้นนะคะก็คือเราวิเคราะห์รายการค้าผิดหรือไม่ เราลงบัญชีผิดด้านหรือไม่นะคะตัวนี้เราก็ต้องตรวจสอบย้อนกลับขึ้นไปนะคะอันนี้ก็จะเป็นการตรวจสอบข้อผิดพลาดนะคะ เมื่อเรารู้แล้วว่างบทดลองเรานะคะลงตัวหมดและทุกอย่างโอเคนะคะไม่มีข้อผิดพลาดใดๆทั้งสิ้นเราจะนำไปสู่ขั้นตอนที่7ค่ะก็คือการจัดทำงบการเงินตัวนี้จะเป็นตัวสำคัญที่มันจะสะท้อนกิจการว่ากิจการเนี่ยที่เราทำธุรกิจมานี้มันเกิดผลสำเร็จยังไงนะคะมันมีกำไรหรือขาดทุนยังไงนะคะโดยเราจะเอาข้อมูลตัวเลขที่อยู่ในงบทดลองนี้ไปจัดทำที่เรียกว่างบแสดงฐานะการเงินและงบกำไรขาดทุน นะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือจะเป็นตัวอย่างของงบทดลองที่เราได้เห็นไหมคะสองด้านต้องมี ตัวเลขที่เท่ากันนะคะ จากในงบทดลองนี้นะคะจะมีบัญชีทั้งในหมวด1นะคะหมวด1หมวด2หมวด3หมวด4แล้วก็หมวด5นะคะบัญชีมีทั้งหมด5หมวดด้วยกัน นะคะในงบทดลองนี้เราก็จะไปทำการออกงบนะคะอยู่2งบการเงินด้วยกันงบแรกเราเรียกว่างบกำไรขาดทุนนะคะงบนี้จะเป็นงบที่สะท้อนว่าในระยะเวลา1ปีนะคะเรามีกำไรขาดทุนเกิดขึ้นเท่าไหร่นะคะเพราะฉะนั้นงบนี้เนี่ยเราก็จะจัดทำขึ้นเพื่อสะท้อนในเรื่องของรายได้แล้วก็ตัวค่าใช้จ่าย วิธีการจัดทำงบกำไรขาดทุนนะคะเราก็จะเขียนชื่อ กิจการของเราเป็นบรรทัดที่1บรรทัดที่2ก็จะเขียนว่างบกำไรขาดทุนส่วนบรรทัดที่3เห็นไหมคะเราจะเขียนว่าสำหรับรอบระยะเวลา1ปีสิ้นสุดวันที่31ธันวาคม 25x1 เพราะนั้นการทำบัญชีอย่างน้อยนะคะเราควรจะทำอย่างน้อย1ปีเนี่ย1ชุดนะคะออกมาเพื่อที่จะสะท้อนว่าในปีหนึ่งเนี่ยเรามีกำไรขาดทุนเกิดขึ้นเท่าไหร่นะคะ เพราะฉะนั้นตัวงบกำไรขาดทุนนี้นะคะก็จะมีส่วนประกอบ2ส่วนหลักๆก็คือบัญชีในหมวด4กับหมวด5ย้ำนะคะงบกำไรขาดทุนจะมีบัญชีในหมวด4กับหมวด5นั่นก็คือหมวดของรายได้นะคะและขณะเดียวกันก็จะเป็นหมวดของค่าใช้จ่ายนะคะดังนั้นจากงบทดลองนี้เรามีรายได้เท่าไหร่คะเราก็จะเอามาแสดงตัวเลขในส่วนของรายได้ นะคะแล้วก็ค่าใช้จ่ายทุกอย่างนะคะที่เราเอามาโชว์ในงบทดลองก็จะมาเขียนในรูปของรายงานนะคะเป็นค่าใช้จ่ายซึ่งรวมแล้วในที่นี้ค่าใช้จ่ายมียอดเท่ากับ 199,400 บาทนะคะเราก็เอารายได้ลบกับค่าใช้จ่าย ก็จะเป็นตัวกำไรสุทธิเห็นไหมคะตัวกำไรสุทธิตัวนี้แหละค่ะจะเป็นการสะท้อนว่ากิจการเนี่ยได้ประกอบธุรกิจเนี่ยแล้วมันมีผลกำไรหรือขาดทุนเท่าไหร่ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราพบว่ารายได้ของเราน้อยกว่าค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นนั่นก็คือตรงนี้จะเปลี่ยนเป็นคำว่าขาดทุนสุทธินะคะจะเป็นการขาดทุนสุทธินะคะซึ่งเป็นสิ่งที่เราไม่หวังที่จะให้เกิดขึ้นใช่ไหมคะดังนั้นเราต้องการที่จะบริหารงานเพื่อให้เกิดกำไร นะ ตัวต่อมานะคะเมื่อเราจัดทำกำไรแล้วกำไรก็จะไปสะท้อนในเรื่องของฐานะการเงินของกิจการนะคะตัวกำไรสุทธินี้จะไปแสดงในงบแสดงฐานะการเงินนะคะงบแสดงฐานะการเงินก็คือบัญชีที่เหลืออยู่ค่ะนั่นก็คือหมวด1หมวด2แล้วก็หมวด3นะคะซึ่ง3หมวดนี้จะเป็นตัวที่สะท้อนฐานะการเงินของเราก็คือเป็นบัญชีในหมวดสินทรัพย์หนี้สินแล้วก็ทุนนะคะ ตัวงบแสดงฐานะการเงินนี้จะแบ่งส่วนประกอบออกเป็นสินทรัพย์หมุนเวียนนะคะเป็นสินทรัพย์ไม่หมุนเวียนหนี้สินหมุนเวียนหนี้สินไม่หมุนเวียนแล้วก็ส่วนของเจ้าของนะคะ มาดูส่วนแรกก่อนก็คือสินทรัพย์หมุนเวียนสินทรัพย์หมุนเวียนจะต้องเป็นสินทรัพย์ที่เราเนี่ยหมุนเวียนใช้ภายใน1ปีนะคะเราไม่ดองไว้นานอะไรบ้างที่เราจะไม่เก็บไว้นานก็คือเงินสดไงคะเงินสดเราก็พยายามหมุนเวียนใช้ในกิจการ คือเงินก็มีเก็บได้นะคะแต่ว่าก็คือเขามองว่าตัวเงินสดเนี่ยควรจะเป็นตัวที่ควรใช้หมุนเวียนในกิจการนั่นคือเราวัดด้วยความที่มีสภาพคล่องดังนั้นสินทรัพย์หมุนเวียนจึงเป็นสินทรัพย์ที่เป็นพวกที่มีสภาพคล่องสูง คำว่าสภาพคล่องก็คือการเปลี่ยนเป็นเงินสดได้เร็วนะคะดังนั้นก็จะมีสินทรัพย์มีลูกหนี้มีสินค้าเห็นไหมคะเราก็มุ่งหวังที่จะขายสินค้าให้ได้ภายใน1ปีนะคะเพราะนั้นตัวนี้ก็จะเป็นสินทรัพย์หมุนเวียนนะคะ กลุ่มที่2ก็คือสินทรัพย์ไม่หมุนเวียนนะคะเราไม่มุ่งหวังให้มันหมดไปภายใน1ปี เช่นอะไรคะรถยนต์เราไม่ใช่ซื้อ1ปีแล้วทิ้งไปเพราะนั้นตัวนี้จึงจัดเป็นสินทรัพย์ไม่หมุนเวียนนะคะพวกรถยนต์พวกเครื่องใช้สำนักงานพวกอาคาร นะคะพวกนี้ก็จะเป็นสินทรัพย์ที่เราเนี่ยมุ่งหวังที่จะใช้ประโยชน์จากมันมากกว่า1ปีรวมถึงที่ดินด้วยนะคะที่ดินก็จัดเป็นสินทรัพย์ที่ไม่หมุนเวียนนะคะ ตัวต่อมานะคะก็คือหนี้สินหมุนเวียนนะคะหนี้สินหมุนเวียนก็คือจะเป็นบรรดาที่เป็นหนี้สินหรือว่าภาระที่เราต้องชำระให้หมดไปภายใน1ปีนะคะก็ได้แก่พวกเจ้าหนี้นะคะพวกเงินเบิกเกินบัญชีนะคะพวกเงินฝากกระแสรายวันพวกนี้เราจะต้องชำระเขาภายใน1ปีนะคะแล้วก็เป็นพวกหนี้สินไม่หมุนเวียนนะคะหนี้สินไม่หมุนเวียนนี้ก็จะเป็นพวกเงินกู้ยืมนะคะเงินกู้ยืมจากธนาคาร พวกหุ้นกู้นะคะก็จะจัดอยู่ในส่วนของหนี้สินไม่หมุนเวียนนะคะ ส่วนประกอบสุดท้ายก็คือบัญชีทุนหรือว่าส่วนของเจ้าของนะคะบัญชีในหมวดนี้ก็จะประกอบไปด้วยบัญชีทุนนะคะแล้วก็เป็นพวกถอนใช้ส่วนตัวรวมถึงตัวกำไรสุทธิที่เกิดขึ้นนะคะของกิจการ เพราะฉะนั้นจากข้อมูลงบทดลองเมื่อกี้นะคะเราก็จะได้เป็นส่วนของเจ้าของนะคะก็จะเป็นบัญชีทุนนะคะซึ่งเราก็จะบวกด้วยกำไรนะคะกำไรส่วนนี้ได้มาจากกำไรที่เกิดจากงบกำไรขาดทุนเมื่อกี้นะคะก็คือ 197,400 บาทแล้วเราก็จะไปหักด้วยถอนใช้ส่วนตัวออกมาเป็นส่วนของเจ้าของนะคะ จะสังเกตได้ว่างบแสดงฐานะการเงินนี้ ฝั่งของสินทรัพย์จะต้องเท่ากับหนี้สินบวกส่วนของเจ้าของนะคะเพราะนั้นเราถือว่าจัดเป็นว่าตัวงบแสดงฐานะการเงินว่าเรามีสินทรัพย์เท่าไหร่หนี้สินแล้วก็ส่วนของเจ้าของเท่าไหร่นั่นเองนะคะ เพราะนั้นตรงนี้ก็คือจะเป็นฐานะการเงินซึ่งสะท้อนถึงตัวกิจการว่ากิจการเนี่ยมีความมั่งคั่งนะคะมีธุรกิจที่เรามีสินทรัพย์มากน้อยแค่ไหนมีหนี้สินเท่าไหร่นะคะก็จะเป็นการสะท้อนกิจการนะคะนำไปสู่การตัดสินใจทางด้านการเงินต่างๆรวมถึงการปล่อยกู้ของบรรดาธนาคารต่างๆด้วยนะคะดังนั้นเราจะต้องมาเรียนรู้ว่าตัว งบแสดงฐานะการเงินแล้วก็งบกำไรขาดทุนของเราเนี่ยมีวิธีการจัดทำยังไงนั่นเองนะคะ สรุปแล้วนะคะวันนี้เราก็ได้เรียนรู้ในเรื่องของกระบวนการจัดทำบัญชีต่างๆนะคะ process แรกเลยนะคะเริ่มตั้งแต่ในเรื่องของการวิเคราะห์รายการค้านะคะนำไปสู่เรื่องของการบันทึกบัญชีนะคะผ่านรายการไปที่บัญชีแยกประเภทนะคะจัดทำเป็นรูปแบบของงบทดลองออกมาเพื่อที่จะไปทำงบกำไรขาดทุนนะคะรวมถึงงบแสดงฐานะการเงินนะคะเพื่อที่จะได้ตัวเลขออกมาสะท้อนกิจการนะคะนำไปต่อยอดสำหรับในเรื่องของธุรกิจของเรานะคะให้ประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้นนะคะหวังอย่างยิ่งว่าจะเป็นประโยชน์ให้แก่ ผู้ที่รับชมนะคะเพื่อจะนำไปใช้หรือว่าปรับประยุกต์ใช้ในกิจการของเรานะคะขอขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ